วันนี้นะครับมาพบกับเครื่องรางสายแปลก สายโด่งดัง สายระเบิดเถิดเทิงนะครับ ตะกรุดระเบิดอาจารย์เอ็กซ์วัดพรหมมหาจุฬามุนี หรือวัดชวดบัว ตำบลดอนยอ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก พระอาจารย์เอ็กซ์เป็นพระเกจิอาจารย์รุ่นใหม่ ซึ่งมีวิชาทำตะกรุดโบราณ จากโยมตาพันตรีเชื้อยอดพยุง อดีตเจ้าตำรับแห่งตะกรุด ตั้งแต่ครั้งสงครามอินโดจีน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้นอย่างมาก คราวนี้เราจะมาดูที่ตัวตะกรุดนะครับ ตะกรุดระเบิด เป็นเนื้อโลหะนะครับ มีอีกชื่อหนึ่งว่าตะกรุดลูกระเบิดพิชัยสงคราม รุ่นนี้สร้างเมื่อปี 2551 อุดกิ่งด้วยโตอุนะครับ เขย่าจะมีเสียง ขนาดเล็กกระทัดรัด เหมาะเลี่ยมบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล ระเบิดทุกข์ระเบิดภัย แคล้วคลาด ผ่อนหนักเป็นเบา ผ่อนเบาให้คลายหายไป และมีคาถาไว้ให้สวดก่อนบูชา โดยการตั้งนะโมสามจบนะครับ และว่าคาถาดังนี้ นะรานะระหิตังเทวัง นะระเทเวหิปูชิตัง นะระนัง เทมะปังเกหิ นะรามิสุขตังชีวัง จัดเป็นเครื่องรางสายแปลกสายเหนียวสายบู๊ สายมหาอุดที่น่าหามาบูชานะครับ ราคายังจับต้องได้อยู่ในหลักร้อยนะครับ สายแปลกไม่ควรพลาดนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับผมคนชอบเล่า มหาคนเมืองเพชร ขอบคุณครับ